สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับรายการ ZetTer Gamer ผมเป็นใครผมชื่อมอสนะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Terraria part ที่สามกันแล้ว ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ใน part ที่แล้วก็ทำบันไดไปแล้ว part นี้จะทำอะไรดี เรายังไม่ได้คิดบทเลย <laughs> เอาไงดี ว่าเราจะทำอะไร จึ๊บ เดี๋ยวผมก็ไปเดินทั่วตั้งแต่ part ที่แล้วนะ อ้าว ยังไม่ทั่วอีกเหรอ เราจะเดินไปให้ทั่วเลยนะ เดินพาทัวร์เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟ New World พาทัวร์ New World สุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยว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 รู้สึกว่าจะเจอ slime สองตัว จะสู้กูได้แล้วกูหนึ่งคนนะเว้ย ธรรมะชนะทุกอย่างนะเว้ย ถ้ากูกูไม่ชนะขึ้นมากูต้องโทษธรรมะนะ <laughs> เราเล่นนะครับ บาปกรรมตายห่าเลยกู ทำไมน้ำน้ำมันเยอะจัง น้ำมันเยอะจังครับ เจอ นี่ครับผม เจอดันแล้วนะครับ โอ้โห ของดีมีรอบกายของหาย ช่างแม่งแล้วกัน แค่เกียจคิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรครับผม นี่มันคือเตียงอีกเหรอ มันคือเตียงเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ เก็บไว้ก่อน ปักไว้ ปักไว้ นี่คืออาจจะได้คัมภีร์สีส้มนะ เขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกว่าหนังสือ <laughs> บุ๊กสีส้มนะ อันนั้นคือของดีที่สุดในโลก ครับ ลงไปได้สักนิดนะครับ แต่อย่าลงมากนะครับ เพราะไม่นั้นจะเกิดผลอย่างนี้ คนละอย่างกันนะครับ จะเกิดผลเขาเรียกว่าอะไรวะ บอส บอสที่แข็งแกร่งโจมตี เก้าพัน น่ะ จะมาทำร้ายคุณนะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวดูดิ เอ็น พี ซี จ๋า ขอขายเตียงนอนที่เอามาจากดันเจียน ขายได้กี่บาทล่ะครับ โอเค โอเค โอเคครับผม ขอโทษที่มาขายครับผม เฮ้ยขายไม่ได้เลยเหรอ อืมอืมอืมเอาไปขายไปขายไป โกดโกดไม่เอาอ่ะ โกดไรเดอร์ อันนี้ก็ขายไปแล้วกัน โอเคพอ ของขาย มาขายของหรือไง กี่นาทีละ สามนาทีอยู่เลย โอเคนะ part นี้ก็จะเป็นการสร้างทันสอนสร้างบ้าน เอ็น พี ซี แล้วกันนะ ว่าอีกเหลือเหลืออีกนานเลย เราจะมาสอนสร้างบ้าน เอ็น พี ซี กันสร้างไงงั้นเหรอ ก็กูบอกว่ากูจะสอนไง โอเคนะ วิธีสร้างนะครับสำหรับวิธีสร้างก็ สูงเอาให้ความสูงเนี่ยแล้วแต่คุณครับผม ได้ได้ทุกความสูงครับ ความสูงจะเอาสูงยันฟ้าก็ยังได้เลยครับ บ้าน เอ็น พี ซี แต่มึงจะเอาขนาดนั้นไปทำไม นะ ไม่ต้องทำแบบผมก็ได้นี่ผมคือมันคือสไตล์อะสไตล์อะเข้าใจไหมมันคือสไตล์อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องต่อแบบนี้แล้วก็ขุดอันนี้ออกไป นี่ครับผม บ้านแบบนี้บ้านเยเยแบบนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ <laughs> ไม่ต้องตามผมก็ได้นะ มันเป็นบ้านที่ผมคิดแนวมานะ คิดแนวมาจากคนอื่น <laughs> โอเค เรายอมรับไปสมบเปลือกเลย แต่เราไม่มีเปลือกนะ โอเค เจอปุ๊บตู้ครับตั้งไว้ก่อน พอตั้งประตูครับผม เอ้ยค้าประตูตั้งบ้าอะไรล่ะ โอ้ค้ามาเยอะไปละ เราจะสร้างสองหลังเหมือนเดิมนะ เชิบปึ๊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 บโอเค ไอ้นี่เกะกะ เจิบอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ต้องทำให้เท่ากับข้างล่างดิ แบบนี้ ถึงมันจะไม่เท่าแต่ก็เอาเหอะ โอเค แล้วก็เอาเนี่ย ซึ่งค้ามันจะยังไงเหรอ ก็เอาไม้เนี่ย อืม เราไม่มีไม้แล้วเหรอ ไม้หมดนะ ไม่หมดหรอก มันลืมไปอยู่ที่ตัวค้า มันก็จะอยู่แบบเนี้ย แล้วค้าไปมันก็จะเป็นด้านหลังนะ แต่ของผมเอาทำมาจาก jungle มันก็เลยเป็นแบบนี้ โอเค ก็ปูไป ปูไป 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 ถ้าขาด ถ้าบ้า ถ้าขาดสักอันหนึ่ง เอ็น พี ซี ก็จะไม่มาอยู่นะ แต่ถ้า เอ็น พี ซี มันยังไม่เกิด มันก็จะไม่ได้นะ เออพอไหมวะ บอก โอเค ตั้งท็อต ตั้งท็อต ท็อต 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 ปึ๊บ อ้าว ปึ๊บ ปึ๊บ ดีวะ ปึ๊บ บอกว่าปึ๊บ โอเค เสร็จ ตั้งท็อตไม่เป็นระเบียบสักอันหนึ่ง โอเค แล้วก็เก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้ โอ้โห มันจะเยอะไปไหน เฮ้ย มันต้องหันด้านไปทางที่เราจะ เอา เออ พูดมากปากเหม็น นะ เราต้องหันด้านไป ไอ ทางตรงข้ามนะ เฮ้ย มันเกิดตรงนั้นเลยเหรอ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ว่ามันวาร์ปมาเลยอ่ะ แม่งสุดยอดเลยพยาบาล มึงจะสุดยอดไปไหน เก้าอี้มึงเอาอันเดียวพอ ไม่ มึงไม่ต้องเอามารักษาคนป่วยหรอก โอเค นี่ครับผม มันก็จะมาอยู่แบบเฉยเลย มาอยู่เฉยเลย เราคนสร้างบ้านแต่มันมาอยู่เฉยนะ ก็ต้องไปฝึก ฝึกให้มัน โง่ๆกว่านี้ ก็จะทำให้มัน ฉลาดขึ้นนะ เพื่อจะได้เอ่อไม่มาแย่งบ้านของเรา ถ้าคุณอยากสร้างเองนะ แนะนำนะ อย่า อย่า อย่าทำโต๊ะเก้าอี้ตั้งไว้นะ เพราะว่า เอ็น พี ซี มันจะมาชิงเฉยเลย ผมโดนมาหลายครั้งแล้ว แล้วผมก็ต้องขุด ขุด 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 ขุดอะไรวะ รูปของมัน แล้วมันก็จะออกไปจากบ้านของเรา เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ แต่ขุดนานมากครับผม ขุดช้า โอเค ขุดไม่ออก โอ้ย ทำไมมันขุดไม่ออกเลยวะ โอเค ช่างแม่งแล้วกัน โอ้ย ตั้งไปสองอันอีกแล้ว พยาบาล นี่ไม่ใช่ห้องของมึง ห้องของมึงอยู่นู่น มึงไม่ต้องมาเปลี่ยนเลย เดี๋ยวดูนะ มันจะมีการแย่งชิงกันนิดหน่อยนะ เวลาบ้านอันนึงเสร็จสวยมาก แล้วมันก็จะเปลี่ยนนะ โคตรสวย อ้า มาวาร์ปมาอีกแล้วนะ เป็นเวอร์ชันใหม่ที่ดีมากครับผม วาร์ปมาเลยก็ คลิปนี้ครับ ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อย่าลืมนะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์